อย่ามากวนนะ อย่ามากวนนะ อย่ากวน เข้าบ้านไปเลย เข้าบ้านไปเลย ผมไม่บอกว่า บ้านมีออเดอร์ เยอะครับ เพราะว่าเมื่อวานเขาได้ทราบข่าวมาว่ายานะเมื่อกี้นะ ใจดีใจดีใจดี ใจดีดีใจดีดี
เข้าไปเบิร์ดบ่ เข้าไปเบิร์ดบ่
ใครไม่ใช่
ลุงป้าเขา
ไม่อยู่ในบ้าน
เอารถใครคันนี้
รถของไทยบ้านนอกคือเมื่อคืนนี่
เอา
แม่แม่ของ YouTube เสีย
อ๋อ
คุณพิรวัน
ยู
แม่ของพี่ราวันเหรอ
ทูบผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ
แม่ของคุณพิรวันเสีย
อ่าตอนนี้ลุงก็เลยให้ยืมรถ
โอ้
มีสามคนที่ไปมีไทยบ้านนอกมีพี่ละวันแล้วก็มี
วีออสวีออส
วีออส
อ๋อ
ต้นอยู่ไหมเมื่อคืนเหตุการณ์
เสียอยู่อยู่อยู่บ้านไหนครับ
ก็คือมาเจอตอนนั้นแล้ว
จังหวัด พิษณุโลก
โอ้ไกลมาก
ไกลไหมก็ประมาณกี่ร้อยโล หลายร้อยโลแล้วพ่อ
แล้วแล้วลุงจิมมี่ไปป่า
พ่อ
ประมาณสี่ร้อยอยู่
ยางรถที่ไหน
รถคันไหน
ขอนแก่น
สามล้อตา
สี่ห้า
สามล้อ
ยางรั่ว
ขอนแก่นเข้า
พ่อ
แล้ว
น้ำหนาวฮะ
ฟื้นมา มานี่มานี่ come on
เข้าน้ำหนาว
อย่าง
come on
ยางยางยางสามล้อตาไม่รู้ว่าหลานจะไปซิ่งที่ไหนเมื่อวาน
มาคุยกับพ่อหน่อย มาคุยกับพ่อหน่อยนี่
อืม
ยางยางรถรั่วน่ะ
อยู่ไหน
สามล้อตารั่วของจิมมี่เอาไปปะที่ไหนเอาไปที่ไหน
ถอดล้อ
ถอดล้อออกวะ
ไม่ต้องปะไปเปลี่ยน
เขาก็ให้เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
อืม
อ๋อเขารับประกันบอก
แปด
อยู่ที่สกลบ่
แปดร้อยเก้าสิบเดินทางไปหน้าค่ายนี่นี่ไปเคยเห็นอยู่ละ
หน้าค่ายหน้าหน้าหน้าค่ายกิจศิวรา
เออเราไปมันจะโดนด้านคนละฟากถนนอยู่ด้านซ้าย
เออทางแมคโครทางโลตัสทางนี้
อ๋อ
อืมมีอยู่เรียกโทรเดี๋ยวไปดูให้
เออ
โทรเข้าไปโลด
ไม่ได้เปลี่ยนฟรีใช่ไหมเขาไม่ได้รับประกันบอก
หืม
ต้องเสียเงินบอกเขาไม่ได้รับประกัน
ต้องเสียเงินน่ะ
อย่างนี้ถ้าถ้าเราไปปะมันไม่อยู่มามันก็รั่ว
อ๋อ
อืมอย่างนี้
เอาผ่านร้านรถยนต์ก็ไม่ได้
มันไม่ได้ปะได้ยกขี่ไม่ได้นาน
อืม
ที่ทอดยางมันมันจะภาพ
ไม่
แป๊บเดียว
ก็ไม่รู้นะวานนี้ก็เจ๋งกับน้ำมนต์เขาไปลองไปมาค่ำถึงมา
อ๋อไปเลาะจนค่ำ เพื่อเจียงกับน้ำมนต์
เล็กน้อย
แล้วก็รถจอดไว้
เอา จักรยานไฟฟ้าไปเลาะจนค่ำ
จอดไว้ตื่นเช้ามาก็เลย
ยางข้างหรือยางหน้า
ยังยังหลัง
ยางหลัง
ถ้าป่าก็ป่าร้านรถยนต์นั่นละป่าได้หมดนั่นละ
นอกก็ให้
อืม
ให้ให้ นะแต่เอาขึ้นรถเลยยกไปเลยไม่ต้องถอดล้อไม่ต้องถอดล้อ
นะ เอาไปสักคันเลยเนาะ
เออยกยกหมดเลยละ
ไปทั้งคันแล้วก็ไปเปลี่ยนยาง ไอ้แค่อยากรู้อ่ะ
รถตาชาญยางรั่วนะฮะ ทุกวันจะเห็นว่าตาชาญขี่สามล้อไฟฟ้านะครับ
ถามมาถาม
มาตามตามพระสงฆ์มารับบาตรนะแต่วันนี้นะฮะ ไม่มีนะครับเพราะว่ารถยางรั่วนะเห็นบอกว่าน้องน้ำมนต์นะฮะกับก้อยเจ๋งนะฮะ เอาจักรยานไฟฟ้าไปเลาะมากลับมาข้ามแล้วยางรั่วนะไม่รู้ไปเหยียบอะไรมานะครับวันนี้ตาชาญก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มามาแทนนะครับผม สำหรับท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะก็คือบรรยากาศ
เอา
เมื่อสักครู่ก็พี่เสือก็ได้ใส่บาตร
นกเขาของเขา หลายคำพอย
ฟ้าแจ้งแล้วนะฮะฝนยังคงตกอยู่นิดๆปรอยๆนะครับไม่ได้ตกมากนะครับผมนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทั้งห้าร้อยยี่สิบท่านนะฮะสาธุสาธุสาธุร่วมกันนะครับ ขอบคุณคุณยังน้อยนะคุณพัทริยานะคุณสุพัฒน์นะครับแฟนน้องฟ้าใส
โอ้ คุณได้ เอ็นเก้าห้าเนี่ยดูดิ
คุณหยงนะฮะ
โอ้โห
คุณหนุ่มศรีรัตนะคุณธิดายานะครับขอบคุณครับคุณอามณิคุณจันหอมชาแนลอภิออมสาธุเจ้านะฮะ
แมสอย่างดีเลย
คุณรัตดานะฮะ คุณอดิศักดิ์นะครับสวัสดีครับ
นี่นะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
คุณซัมซุงกาแล็กซี่เอเจ็ดนะครับผมคุณสืบสิรินะครับคุณแม่สุจิตนะฮะ
ลงไปทาง ทางไหนก่อน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ทางของบ้านนกราบตัว